ความดันโลหิตสูงสามารถหายได้ไหมคะหมอ
สวัสดีครับ หมอสุเทพอายุรแพทย์โรคหัวใจนะครับ ตอบคำถามคุณฝนว่าความดันโลหิตสูงหายได้ไหม
ค่ะ
ในบางรายนะครับที่เริ่มเป็นแล้วก็ความดันไม่ได้สูงมากใช้ยาไม่ได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีโรคประจำตัวที่รุนแรง เช่น ไตวายเรื้อรัง
ค่ะ
หรือโรคอื่นๆ เช่น หลอดเลือดแดงใหญ่ ขดตัว
ค่ะ
นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยถ้าไม่มี ภาวะ ต้นเหตุที่สำคัญ แล้วก็เป็นความดันสูงมาไม่ได้เยอะมากเนี่ยมีโอกาสหายได้
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญจะหายได้ ต้องประกอบการคุมพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม
ค่ะหมอ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องอาหารการกิน มีอยู่2ประเด็นก็คือ 1 ต้องทานเกลือ
ค่ะ
ให้น้อยลงโดยเฉพาะเกลือโซเดียม
ค่ะ
อันที่2คือต้องทานปริมาณที่ไม่ทำให้เกิดโรคอ้วน
ค่ะหมอ
เพราะว่าโรคอ้วนเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ความดันขึ้น
ค่ะ
นี่คือเรื่องอาหารนะครับ
ค่ะ
2ก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ
ถ้าใครก็ตามที่ออกกำลังกายโดยเฉพาะ stretching exercise แล้วก็ cardio exercise การออกกำลังกาย2แบบนี้เนี่ยสามารถช่วยควบคุมความดันลดความดันลงได้
ค่ะ
นะครับ ถัดมาก็คือการนอน ใครก็ตามที่อดนอน จะมี การซ่อมแซมตัวเองที่น้อยลง
ค่ะ
การนอนที่ดีก็มีผลต่อฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนหลาย ๆ ตัว ถูกหลั่งออกมาจากสมองในช่วงที่เรานอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความดันได้เช่นกัน
ค่ะ
ถัดมาก็คือเรื่องของการควบคุมความเครียด ใครก็ตามที่เครียดเยอะ
ค่ะหมอ
ๆ นะครับ สมองจะหลั่งฮอร์โมน กระตุ้นความเครียดออกมา ถ้าเกิดเครียดเรื้อรังก็จะส่งผลกระตุ้นต่อต่อมหมวกไต
ค่ะ
หลั่งคอร์ติซอลออกมา ซึ่งฮอร์โมนกลุ่มนี้มีผลทำให้ชีพจรเต้นเร็วขึ้น แล้วก็ความดันสูงขึ้นมานั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของสารเสพติด
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดใครชอบดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเป็นนิสัยเลยเนี่ย และยิ่งถ้าเกิดดื่มปริมาณเยอะจะส่งผลทำให้ความดันเกิดขึ้นได้งั้นถ้าเกิดเราสามารถลดปริมาณแอลกอฮอล์หรือหยุดได้เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้ควบคุมความดันได้ดีขึ้น นะครับ
ค่ะ
สังคมก็มีความสำคัญนะครับ เราคบกับเพื่อนที่ชอบควบคุมน้ำหนัก ทานอาหารคลีนฟู้ด
ค่ะ
ชอบออกกำลังกาย พากันไปนั่งสมาธิควบคุมอารมณ์
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวส่งเสริมทำให้เราสามารถควบคุมความดันให้ดีขึ้นได้อย่างง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นความดันตอบคำถามคือ
โอ้
ดีขึ้นได้ไหมหรือหายได้ไหมขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรง และก็โรคประจำตัวที่เป็น แต่โดยทั่วไปถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวที่รุนแรง แล้วก็ใช้ยาไม่เยอะ ควบคุมพฤติกรรมสุขภาพได้ดี มีโอกาสลดยาความดันได้ และในบางรายอาจจะสงบได้คล้ายๆกับโรคเบาหวาน นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการปรับยาความดันไม่อยากให้ปรับหรือหยุดเอง
ค่ะหมอ
อยากให้จดบันทึกความดันที่บ้าน แล้วเอาไปให้คุณหมอที่ตรวจรักษาเนี่ยเป็นคนปรับลดขนาดยาให้
ค่ะหมอ
นะครับ หมอเชื่อว่าถ้าใครทำได้ตาม 6 เสาหลัก Lifestyle Medicine ท่านมีโอกาสที่จะลดยาจนกระทั่งหยุดยา ในช่วงที่ความดันสงบได้ครับ
ค่ะใช้คำว่าความดันสงบนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองนะคะ ใครสนใจที่เกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพแบบนี้ฝากกดติดตามช่องพี่ฝนคนรักสุขภาพด้วยนะคะ
ครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีครับ